สองเกลอสองเกลอมหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร เขายกนิ้วให้ทั้งประเทศ ต่างบอกว่าแจ๋วคือกอแก้ว ฮีโร่ของเกษตรกรไทย เดินทางมาไกลจากดินแดน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับ วันนี้ครับผมยังตระเวนอยู่ในภาคใต้ครับ ที่ผมยืนอยู่นี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังเป็นสวนของสละอินโดนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นวันนี้ครับเราจะมากระเทาะเปลือกในการปลูกสละอินโดว่าเขามีวิธีการแบบไหนอย่างไร โดยเฉพาะสละที่ได้ใช้กอแก้วผลออกมาเป็นอย่างไรเรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ์สุอักษรครับจะจะของสวนตลาดอินโดครับ
ครับเจ้าของสวนสละอินโดตั้งอยู่ที่
ครับ อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ
อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ตำบลตำบลเต่าเต่า
ครับผมอีกท่านหนึ่ง
นี่อำเภอเอ่อ
คือนี่ใครเอ่ยหน้าตาสวยเชียว
ป้าเยื้องสูงอักษร
ป้าเยื้องเป็นภรรยาของ
เป็นไป คุณพิเชษฐ์
คุณพิเชษฐ์ครับ อีกท่านหนึ่งครับก็คือที่คุณหน้าคุณตาครับก็คือ
สวัสดีครับผมพงสุธรครับนักวิชาการส่งเสริมครับ
ครับวันนี้ก็มาช่วยร่วมกันพูดคุยนะครับทำความเข้าใจพร้อมทั้งให้คำแนะนำเทคนิคต่างๆ กับเกษตรกร
ครับ
ครับอ่ะคุณพีครับขออนุญาตเรียกว่าคุณพีเนาะเรามาร่วมกันพูดคุยเลย
ครับครับ
คุณพิเชษฐ์เรียกพี่พิเชษฐ์เนาะ
ครับ
ดูยังหนุ่มอยู่ดีนะ
หกสิบแล้ว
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 อืม
ยังดูเหมือนไม่ใช่หกสิบ
ครับ
นี่หกสิบเอ็ดแล้ว
ปลูกสละอินโดได้ไงเนี่ยทำไงถึงได้หันมาปลูกสละอินโด
เราน้องน้องเป็นผอที่นราธิวาสเลยซื้อไปไอ้ไอ้ไอ้ตายมัน
อ๋อ
แนะนำแนะนำให้
อยู่
ครับ
สูงให้ปลูก
ตอนนั้นโลร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
กิโลละร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาท
ครับ
ก็เลย
เลยติดใจ
ติดใจ
ใช่
เลยอยากจะนำมาปลูก
นำมาปลูก
การปลูกสละอินโดยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากถ้าหากว่ามีคุณผู้ชมดูและอยากจะปลูกบ้างต้องทำยังไง
ครับ เริ่มต้นก็ปลูก หาพันธุ์ตลาดอินโดสายน้ำผึ้งจากนารามา
อ๋อ มันมีสายพันธุ์ด้วย เป็นพันธุ์อะไรบ้าง
สายพันธุ์สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งไอ้ที่ดีที่สุดราคาดีๆที่ขายอย่างของของพี่พิเชษที่ปลูกเนี่ย พันธุ์
สละอินโดสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
จริงๆมีแปดสายพันธุ์ครับแปดสาย
นะครับ มีอยู่ประมาณแปดสายพันธุ์ใช่ไหม
ครับมาจากชวา
อืม
แต่นี่มันเป็นสามสายพันธุ์ที่มา
เป็น
ลูกลูกลูกดำลูกแดง ลูกลายลูกหวาย
เอ่อคัดเลือกกันเรียกกันตาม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 ผล
เออตามผล
ลูกดำลูกแดง แล้วก็
ลายลายลูกหวาย
ลายลูกหวายนะครับ ที่จริง ๆก็คือพันธุ์เอ่อสายน้ำผึ้งอะไรที่ว่า
สายน้ำผึ้งเหมือนเหมือนกันเลย
ครับ
เหมือนกันเลยเหมือน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับแหล่งเดียวกัน
กันเลย
การปลูกมันต้องดูแลยากไหมต้องประคบประหงมเหมือนเด็กอ่อนไหม
ไม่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 ต้องมาก็ปลูกมันเด็กโกนแล้วครับ
ครับ
ปลูกได้
แล้วเนี่ย เห็นของพี่วิเชษฐ์เนี่ยยังมีต้นลองกองมีไม้อย่างอื่นรวมอยู่ด้วยมันได้เหรอ
ต้นลองกอง ครับ ได้ครับได้มันชอบอยู่ใต้ต้นไม้
กลายเป็นว่าสละอินโดนี้
ที่ลำไรที่ลำไร
ก็มีพืชประธานครับ ต้องมีพืชประธาน
เออ
อ๋อ ต้องมีไม้ใหญ่
อาศัย
มีต้นไม้
ให้
ร่มเงาของพืช
ใหญ่อยู่
ร่มเงา
ประธาน
ถ้าอยู่กลางแจ้งไม่ได้ครับใบจะแดงหมดเลย
นะ แสงมาก
แดงมากเกินไปอ่า
ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะปลูกสละอินโดนะครับ เมื่อพื้นที่ปลูกพืชชนิดอื่นไม้ใหญ่อยู่แล้วสามารถที่ปลูกสละอินโดได้
มีอยู่แล้ว ได้ครับ
การปลูกต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ตั้งแต่วันปลูกจนถึงได้รับผลประมาณตรงปีสิบแปดเดือนก็มันมันมันมี
18 เดือนก็เริ่มที่จะให้ผลผลิตแล้ว
มันจะเตรียมตัวให้ผลแล้ว
ครับสองปีนี้ได้แน่ๆอื
สองปีได้ได้แน่ๆเลย
ดอกแรกจะมาแล้ว
เออ
มประมาณ
ดอกแรกจะ
ตั้งแต่ตั้งแต่
สองปี
ตัวผู้ตัวเมียจะดูนะ
ผสมเสร็จประมาณห้าเดือนเหลือเดือนครึ่งถ้าถ้าสมบูรณ์จริงๆห้าเดือน
การผสมผสมอะไร
ผสมเกสร
เกสร
เราผสมเองหรือว่าเขาผสมของเขาโดยธรรมชาติ
เขาผสมไม่ได้ เจ้าสวนต้องผสมเอง
เราผสมเอง
ครับ
ยังก็เลี้ยงหมูพันธุ์เลย
ใช่ครับ
ต้องคอยผสมให้
เออ
คือคุณลักษณะของสละเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีความพิเศษอยู่คือ มันจะไม่เหมือนปาล์มอยู่ในตระกูลเดียวกับปาล์มแต่ไม่เหมือนปาล์มตรงที่ว่าเกสรตัวผู้ตัวเมียเนี่ยจะอยู่กันคนละต้นฮะ
อ่า ใช่ ครับ อ๋อ
อย่างที่เรายืนอยู่ข้างหลังนี่นะฮะ
นี่อ่ะ
มัน เป็นตัว
ไม่มีลูกอ่ะ
เป็นตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
ไหนบอกฮะ
ตัวผู้เลย
ตัวผู้ครับตัวผู้
อ๋อ นี่ต้นตัวผู้คุณผู้ชม
อ่าตัวผู้ดูดังตาย
นี่ อย่างนี้อ่ะอธิบายนิดหนึ่งครับ
ตัวผู้
ต้นตัวผู้ คือจริง ๆ แล้วจำเป็นไหมว่าทั้งสวนหนึ่งต้องมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
จำเป็นต้องจำเป็น
จำเป็นไหม
จะเป็นครับจะเป็น
จำเป็น
จำเป็นนะ ทีนี้ต้นตัวผู้มันมีประโยชน์อะไรครับ
ตัดดอกไว้ก็ดูจ้ะไปตาย
ตัวผู้มีต้องตัดดอกเอาไปผสมเกสรตัวเมีย
อ๋อ นี่ครับ อย่างนี้เป็นตัวผู้
ครับ
เออ
เกส
แล้วมันจะมีเกสรอยู่
เกสรบานนี่คือสีเหลืองๆครับที่เป็นเกสร
สีเหลืองเหลือง
เกสรที่พร้อมผสมนี่สีเหลือง
สีเหลือง
เวลาพร้อมผสมอย่างนี้เราจะไปทำยังไง
เอาไปเคาะใส่ตัวเมีย
ไปเคาะ
ใส่ตัวเมีย
ใส่ตัวมีตามต้น สมมติว่านี่ต้นตัวเมีย
อ่า
สมมติว่านี่ดอกตัวเมีย
มัน
เราเรามาเคาะอย่างนี้ใช่ไหมเคาะไง
ครับ เพราะแบบนี้ครับ
เคาะโอ้แค่นั้นเอง
เสร็จ
ครับ
คือ
นี่
มีมาอ้าวนี่
จริง
นี่ตัวเมีย
โหป้านี่น่ารักจังเลยอ้าวนี่นี่นี่คือ
อะไร ตัวเมียจะไม่เหมือนตัวผู้ครับ ไม่เหมือน
โอ้โหตัวเมียไม่เหมือนตัวเมียอ้วนๆแล้วก็มีเป็นปุ่มเหมือนกับติด
ๆครับ
อืม
พร้อมจะติดลูก
อืมมีแต่
ใช่ครับ
เวลาผสมต้องทำยังไงครับ
ลูก
เอาใหม่อีกที
เอาตัวตัวผู้มาเกาะใส่ตัวเมีย
เคาะใส่
นี่
มากน้อยแค่ไหน
มาก
มีเทคนิคไหมครับ
ไม่มีไม่มีเทคนิค
ครับ
ต้องใส่มากใส่น้อย
ถ้ามากจนเกินก็ลูกติดเล็ก ติดติดมาก
ก็นั่นแหละครับ ก็คือว่าเราต้องเคาะแต่น้อยใช่ไหมครับ
อ่ะ
แต่น้อยเบาๆ
ไม่ไม่เคาะนานเกินไป เดี๋ยวลูกจะดก
ที่ ข้านเดียวก็ได้ห้าหัวโอ้หัว
ครับ
หกดอก
กะดอกตัวผู้ดอกเดียว
เออ
สามารถนำไปเคาะใส่ตัวเมียได้ประมาณ
หกหัว
ห้าหก
ห้าหัว
นี่ครับกระปุกอย่างนี้ครับ
หัวด้วยกัน
ครับ
นี่ไอ้นี่กระปุกเดียว
กระปุกเดียว
กระปุกเดียว
แต่ว่าไอ้นี่มันทลายใช่ไหม
ครับ
อันตรายทีนี้
อ๋อ
ครับ
นี่คือนี่คือตอนอายุประมาณสักสิบแปดเดือน
ก็คือ
ครับ
สิบแปดเดือนผสมได้เลย
พอผสมแล้วก็เราก็ปล่อยไป
ปล่อยธรรมชาติของมันเออ
ตามปกติ ไม่ต้องคอยมาเฝ้าดู
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไรแล้วการให้น้ำ
เออ ให้น้ำใส่ปุ๋ย
ให้น้ำต้องให้ไหมเห็นมีมีมีสปริงเกอร์ มี
ไม่ไม่
วางระบบน้ำ
ต้องวาง
ระบบระบบน้ำนี่ใช้ตำลิงคือไม่ได้
ครับ
ต้องใช้
ใจ แปบแปบแปบลาก
แปบ น้ำหยด
น้ำแปบดำน้ำแปบดำแบบนี้
น้ำหยดระบบน้ำหยด
อ๋อใช้ท่อดำ
น้ำหยดใส่โคนเลย
โทษดำให้ใจน้ำหยดอ่ะ
ใช้น้ำหยดเอาที่โคนเลยเพราะอะไรครับ
ใส่โคนเออ ถ้าใช้ตำลิงเคอร์นี่น้ำจะไปติดลูก เปียก เปียก
จะ
เปียก
ลูกเด็ก
ทำให้เกิดเชื้อราครับ
มาก เปียกมาก มันจะเป็นยาราลูกเปื่อยไปเลย
อืม
อ๋อ มันจะไปเปื่อยที่
เปื่อย
สะสม
ลูกอีก
ไปเลย
เนี่ยฮะ
อ๋อ
คือนะครับมันจะสะสมช่วงคั่ว
มันจะเป็นลูกจะน้ำจะเข้าไปในในนี่
อ๋อ มันจะไปขังอยู่ข้างใน
ข้างข้างใน
ครับ
หลังนอกจากการให้น้ำแล้วการใส่ปุ๋ย พี่พิเชษใส่
โอเค
ใช้กอแก้ว ฉีดพ่นทางใบ
หยิบพ่นต่างใบ
ส่วนทางดินใช้ไหม
ไม่ต้องใช้เลยฉีดไปด้วยต่างดินรอบโคนเลย
ก็ใช้กอแก้วนี่แหละฉีดรอบโคนไปด้วย
รอบโคนไปเลยครับ
บำรุงไปด้วยในตัวเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
บำรุง
ว่าการใช้กอแก้ว ใช้แล้วเนี่ยมันออกมาแบบไหนยังไง
อ่า
ครับไปทางไหนดีตอนนี้เราจะพาไปชมละ
ไปทางนี้ก็ได้ ไปดีเลย
ทางด้านโน้นก่อนได้มั้ง
ได้ได้
เอาไปด้านนี้ผมอยากจะให้ดูนะครับ คุณผู้ชมฮะเชิญครับ
ไปเลย
อ่ะมาเลยโอ้โหนี่
ของไม่ดา
ทางนี้
ของด้วยหนู
ผมช่วยถือครับ
ครับ
เออ
ช่วยถือ
ใครที่ยังไม่เคยเห็นสละอินโด ต้องบอกว่า
ผล
นี่เป็นเรื่องที่แบบตะลึงอ่ะคุณพี
ครับ รูปทรงรูปทรงคล้ายคล้ายสลัก
ครับ พี่พิเชษครับ
คล้ายสลักคล้ายคล้ายระกำเนาะรูปทรงคล้ายระกำ
อธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง นี่อย่างนี้นี่คือต้นตัวเมีย
ตัวเบียร์
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วต้นนี้
สิบห้าปีนะ
กี่ปีนะ
สิบห้าปี
ตั้งแต่เดี๋ยวโปรกันสิบห้าได้เลย
สิบห้าปี
ประมาณสิบกว่า
สิบห้าปี
สิบห้า
ปี
อ่าสิบห้าปี
การติดลูกตั้งแต่สองปีมาใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่สองปีเลย
ตั้งแต่สองปีแต่ที่การติดลูกเนี่ยมันติดรอบต้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
รอบตัวลึก
สิบรอบเลย
ติดรอบต้นอย่างนี้เลย
เวียนหมดเลย ถึงยอดเลยมียังผสมได้อีก นี่
อ๋อยังมีผสมอ๋อนี่นี่นี่ที่คือก็แทง
ดอก
ดอก
แทงดอก
ดอก
มาเรื่อยๆ
มาอีก
ดอก
นี่ดอกนี่
ครับดอก
เลยเลย
นี่ดอกนี่นี่นี่ดอกนี่อืม
มาเรื่อยๆ
ทีนี้ปีหนึ่งเนี่
นี่นี่ดอก
ถ้า
ยมันติดกี่รุ่นกี่ครั้งยังไง
ปีมันติดตลอดปีเลย
เก็บเกี่ยวทั้งปี
ทั้งปีมันก็จะวน
เก็บเกี่ยวตั้ง
เกี่ยว
เหมือน
วนเก็บเกี่ยวตั้งปีเลย
นะคุณพี
ครับ
รอบปีเลย
มันเหมือนตระกูลปาล์มใช่ไหมที่มันก็ติด
ครับใช่ครับ
มันจะสงสาร
ลูกทั้งปี
ใช่ครับ
มันเหมือนมะพร้าว
มันจะหยุด
เหมือนมะพร้าว
ก็ถ้าถ้าความสมบูรณ์สูงๆนี่ก็สามารถที่จะ
ติดหมดเลย
ทำให้มีผลผลิตได้ทั้งปี
โอ
ตั้ง้แต่ตัดตั้งแต่ตั้งแต่ลูกสุก
แต่ยังมีช่วงเว้นอยู่ไม่ใช่เหรอครับพักต้น
ไม่
จนว่าจนว่าถึง
ถ้าเราสงสาร
ครับ
ยอดเลย
เราก็หยุดไปเลยเราไม่ต้องสมมันเลย
ทั้งปีไอ้
ปล่อยไปเลยเราต้องตัด
ปล่อยให้พัก
ทลายเนี่ย
เยอะ
ต้นบ้าง
ทลายหนึ่งเนี่ยที่ที่ออกดอกอย่างเงี้ยฮะทลาย
หนึ่งทลายมันสามสามก้อน
สามสาม
อืม
สี่
กระปุก
สี่ก้อนสี่กระปุก
ใช่ไหม
ครับ
สามสี่กระปุกด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ตัดก็ตัดพร้อมกันเลยใช่ไหมทลายเดียวตัดพร้อมกัน
ลองหมดลองหมดเลย
โอ้
ธรรมดาไอ้เออแบบกระปุกนี้มันมันจะมีตั้งห้าอกกระปุก
อ๋อมันปกติมันจะออกมาประมาณห้าหก
เลยตัดออกเลย มันเหมือน
ต้อง
ช่อ
เหมือนนิ้วเลยเหมือนนิ้ว
คัดครับ
ห้าหกพวงด้วยกัน
เลย
ต้องคัด
แต่ว่า
ออกตัดออก
เราตัดทิ้ง
ตัดกัดไว้ที่กระปุกสวยๆ
ต้องการมาสามโจ สามโจ
อ๋อ เอาไว้ให้ทักสามกระปุกเพื่อความสมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์
ต้นของลูก
กระปุกหนึ่งเนี่ยประมาณเนี่ยอย่างเงี้ยกี่กิโลเท่าไหร่ประมาณ
เล็กกระปุกเล็ก
อันนี้กิโลครึ่งนะ
กิโลครึ่ง
นี่ไอ้นี่เล็กประมาณกิโลครึ่ง
โลครึ่งโล
โดยทั่วๆไปโดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
สามกิโลสองกิโลครึ่ง
ประมาณ 3กิโล เราไปดูต้นอื่นเลยครับถ้างั้น
แต่เออนี่ต้นเล็กนิดเดียวนี่
โอ้โห นี่ ต้นเล็กๆครับ นี่
เออ
โอ้
เนี่ยเนี่ยปึ้ง
ติด
เออ
ปึ้ง
ลูกถึงดินเลยโอ้โห
เนี่ยเป็นปีนี้อีกเนี่ย
โอ้โหเคาะเคาะ
ไม่ไม่เคยเป็นเลยนะ
ขอมีส่วนช่วยในการผสมหน่อย
แขนงนี้ต้องเอาออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แขนงข้างนี้ต้องไล่ออก
นั่นน่ะรีโสดอกมันนี่
ครับ
มันไม่ได้เอาใจเนี่ยเนี่ยมันมันจะสุกแล้ว
ดอกตัวเมีย
โอ้
อันนั้นดอกไปสุกแล้วสุกได้แล้ว
ไอ้นั่นจะสุกสุกแล้วใช่ไหม
เออนั้นสุกได้แล้ว
สุกแล้ว
ไอ้นี่ผสมได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่ สุกได้แล้ว
อ่า นี่ผสมจะหน่อยขอมีส่วนร่วม
เออดอกตัวเมียมัน
ขอมีส่วนร่วม
นี่ต้นนี้ต้นเล็กหนึ่งสองสามสี่
ครับ อือฮึ
ห้าหกเจ็ด
อันดูแต่
โอ้โหสุดยอด
เจ็ดตลาย
นี่เก็บไปบ้านขายบ้างยัง
ขายแล้ว ประมาณสองพันกว่าโลแล้ว
ประมาณสองพันกว่า
ครับ
แล้วเก็บได้ประมาณปีหนึ่งมันได้ประมาณกี่กิโลได้
ปีปีปีก่อนได้สามตันกว่าสามตันแปดนะ
ปีก่อน
ตามตันไปโลลูก
สามต่อแปดหันมาทางนี้อืมดูหน้าหล่อๆกันเดี๋ยวคนก็จะมองไม่เห็น ปีที่แล้ว
เรา สามตันกว่า
ไม่ได้ใช้กอแก้ว
ไม่ได้จ่าย
ได้ประมาณ
สามตันกว่า
สามตันกว่า ปีนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้า
เพิ่งจะต้นฤดูครับ
นี่นี่ยังต้นฤดูไหม
เออ ต้นเดือนประมาณเดือนกว่าสักเดือนกว่าแล้ว
เพิ่งจะตัดเดือนกว่าได้ไปประมาณเท่าไหร่แล้ว
สองตันแล้ว
คุณพี่สองตันแล้วสองพันกิโล
น่าสนใจนะ
ก
มันหนัก
ิโลละแปดสิบ
น้ำหนักมันดี
กิโลละแปด กิโลละแปดสิบนี่คือจากสวนนะ
จากสวน
นี่จากสวนใช่ไหม เป็นไงบ้างฮะการใช้กอแก้วกับ
พอใจมากครับพอใจมากครับ
พอใจไหม คุ้มไหม
คุ้มครับ
ต้นทุนเป็นไง
หมดกันหมดกัน
ต้นทุน
มาเดินที่รังหมดกัน
อืม ต้นทุน
ต้นทุนน้อย
ต้นทุนน้อย
แต่
หมด
เนี่ยชุดละสามพัน
เราต้องขยับแล้วครับ
สามพัน
หมดครับหมดครับ
หมดไป
หมดหมดหมด
เอาขยับมาทางนี้นิดนึงเอามา โอ้โห
หมดทั้งนั้นเลยครับหมดทั้งนั้นเลย
เอาหมดตอนนั้นเลย
ลงทุน ลงทุนไปสามพันแล้วก็
ครับ
รดน้ำยายาอื่นไม่ต้องฉีด
อือฮึ
ประมาณห้าพันไร่
นี่ห้าพันนี่เก็บไปเก็บไปแล้วทั้งหมด
ห้าพันเลย สองพันกว่าโลสองพันโลที่หมด
สองพันประมาณสองตันนะ
สองตันเลย
พอใจไหมนะ
พอใจ
ครับ
ผลออกมาชัดเจน
ชัดเจนแล้วครับ
ชัดเจน
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรครับที่ได้ใช้กอแก้วกับสละอินโดนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณพี่พิเชษฐ์นะครับและก็พี่เยื้องนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การใช้กอแก้วใช้มาตั้งแต่เดือนมกราหกเดือนเจ็ดเดือนเข้ามาแล้ว ผลออกมาชัดเจนทั้งลดต้นทุนทั้งเพิ่มผลผลิต ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับผลลง
ขอบคุณครับ
ครับ
นะเราอยู่กลางสายฝนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อม ๆ กันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สองเกลอสองเกลอมหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร เขายกนิ้วให้ทั้งประเทศ ต่างบอกว่าแจ๋วคือกอแก้ว ฮีโร่ของเกษตรกรไทย เดินทางมาไกลจากดินแดนแคนาดา กู้วิกฤต.